ขณะนี้เรากำลังไปกันที่ไหนนะ <laughs> ภูแก้วพีคทุกคนวันนี้ใส่ชุดผิดนะ ดัน ดัน สนุกคนเดียวอ่ะเพื่อนไม่เข้ามาด้วย โอเค
บัติ ได้กลายเป็นตำนานเล่าขาน อยู่ในบันทึกอันเก่าแก่มาอย่างยาวนาน
ฮัลโหล <laughs> เอาใหม่ฮัลโหลค่ะ มาพบกับ CHAYA's Weekend <laughs> ฮัลโหลกลับมาพบกับ CHAYA's Weekend อีกแล้วนะคะ ขณะนี้เรากำลังไปกันที่ไหนนะ <laughs> ภูแก้วพีคเป็นจุดชมวิวที่เขาค้อทุกคนวันนี้อยู่เขาค้อ วันนี้มีเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนชื่อวีค่ะ เดี๋ยวไปเจอวิวกันข้างบนนะขณะนี้นะสองแถวอยู่ เสียค่าเข้าด้วยนะคนละ40 บาท ไปเจอกันข้างบนนะฮะถึงแล้วทุกคน CHAYA's Weekend อยู่ที่ภูแก้วพีค่ะ จุดชมวิวเขาค้ออีกหนึ่งจุดนะ เป็นคาเฟ่ขึ้นไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงกว่าๆนะคะ แดดเปรี้ยงๆมากๆ แต่ว่าช่วงนี้ PM 2.5 มันเยอะ มันก็เลยวิวไม่ค่อยสวย แต่ว่าบนเนี้ยเห็นต้นไม้เยอะมากๆ ก็ถ้าใครมีโอกาสมาก็มากันนะจ๊ะ ดูสิ เขามีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะ ตอนขึ้นมาก็คือจะมีการโชว์ map ว่าโอเค จุดถ่ายรูป 1 2 3 4 ต้องไปตรงไหนบ้างขออนุญาตไปนั่งรอแล้ว สั่งโกโก้เย็นเอาไว้ เย้ๆๆชนแก้วจ้า <laughs> รีวิวหน่อย ตอนนี้ได้น้ำโกโก้เย็นแล้วนะคะ ชื่อว่าภูแก้วพีค อร่อยเปล่าไม่รู้ ว้าวเข้มข้นเวอร์ อร่อยนะทุกคน เพื่อนแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยมี energy เลย <laughs> คือจริงๆแล้วอะเมื่อวานไปงาน Rock Mountain มานะ สภาพก็จะอิดโรยนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเมื่อวานเพราะว่าบนเขาเหมือนไม่ค่อยมีคลื่น แต่ว่างานดีมากเลย ถ้าปีหน้าแบบใครมีโอกาสก็ขอให้มานะจ๊ะ มันเลิศขออนุญาตอิ่มเอมกับบรรยากาศแล้วนะคะ ทุกคนค่ะข้างบนน่ะพอเดินมาอีกมุมหนึ่งนะคะดีมากเลยเป็นเวิร์กเหมือนแบบไปญี่ปุ่นเลยค่ะข้างหลังนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปพระไดบุสึจากญี่ปุ่นแล้วก็จะมีข้างหลังนี้ก็จะเป็นแท่นไม้ขอพรทุกคนเหมือนได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยครับมาเดินชมวิวกันเถอะเถอะเถอะ ทุกคนวันนี้ใส่ชุดผิดนะ ต้องคือมันหนาวมากเลยอะ15 องศาหนาวแบบหนาวมากควันออกปากแต่เนี้ย <coughs> พอมาตอนเที่ยงก็คือ <laughs> ร้อนมากเลยแล้วใส่เสื้อหน้าหนาวทุกคน ทุกคนยังเป็นวันเดิมอยู่นะจ๊ะแต่ว่าเปลี่ยนชุดเพราะว่าร้อนมากชุดเมื่อกี้แล้วบังเอิญว่ามีเสื้อเค็มๆอันนี้มาอยู่บนรถพอดีก็เลยใช้ชั่วคราวไปก่อนอยากจะช้อปปิ้งมากเลยแต่ไม่รู้ว่าเขามีที่ช้อปปิ้งที่ใดบอกทีอู้สวยจังคาเฟ่โว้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 ทุกคนสวยมากเลย ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านแท็บรูทคาเฟ่นะจ๊ะก็ น่ารักดี ทุกคนตรงนี้มีร้านโอท็อปด้วยนะคะเป็นร้านแบบเกษตรกรอะไรอย่างนี้แล้วก็มีขายไอศครีมด้วยอันนี้เป็นไอศครีมสตรอเบอรี่ที่เพื่อนซื้อมาแล้วก็ขโมยมานะเท่าไหร่อ่ะ45 บาทวันนี้มีโพยอยู่หลังไมค์ PD วิ อร่อยว่ะ
มันมีอย่างอื่นด้วยนะ
ทุกคนมันดีมากเลยนะมันเป็นแบบว่าตามที่คนเห็นไปอ่ะมันเป็นของแบบผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วเขาไม่ได้ขายแพงเลยนะเขาขายแบบน้ำผึ้ง50 บาท100 บาทอะไรเงี้ยไอติมก็ไม่ได้ขายแพงทุกคนก็มาอุดหนุนได้นะคะสินค้าของเขาค้อค่ะ ชุมชนอะไรไม่รู้แต่ว่าอยู่ตรงไร่ BN น่ะเมื่อกี้ที่เห็นใช่ไหมพอจอดรถมาปุ๊บก็จะเจอร้านคาเฟ่เมื่อกี้แล้วก็เดินถัดเข้ามานิดนึงก็จะเป็นโซนของพื้นเมืองของท้องถิ่นเนาะเดี๋ยว Chaya's Weekend ก็จะพักผ่อนแป๊บนึงแล้วก็เข้าไปที่ไร่ BN นะจ๊ะไม่รู้ว่า BN ย่อมาจากอะไรทุกคนรู้ไหมถ้ารู้บอกมาหน่อยนะคะในคอมเมนต์ข้างล่าง Chaya's Weekend รีวิวซิ
อร่อยมากค่ะ
ทำไมหน้า ไม่สัมพันธ์กับคำพูด
Very good Homemade นะคะ Homemade ไอศครีมสตรอเบอรี่อร่อยมาก อร่อยไหม ต้นสาระลังกากับพระพุทธศาสนาค่ะ ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลในพระพุทธศาสนาเนื่องจากชาวลังกาเห็นว่าดอกเนี่ยมีลักษณะสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมจึงนำไปถวายพระ อีกทั้งนิยมปลูกภายในวัดมากกว่าตามอาคารบ้านเรือน ไม่เกี่ยวข้องกับต้นสาระในพุทธประวัติ ต้นไม้ในพุทธประวัติคือต้นสาระอินเดียนะคะ ซึ่งหลายคนว่าอาจจะเข้าใจผิด อันนี้คือต้นสาระลังกาค่ะ เป็นอะไรกับศรีลังกาเปล่า
อย่าเล่นมุกทุกคนค่ะต้นสาระลังกากินไม่ได้นะคะแต่ว่าถามคุณพี่ที่ดูแลสวนก็บอกว่าต้นเนี้ยสร้างมาเพื่อเป็นที่ระลึกให้รุ่นลูกรุ่นหลานเห็นนะแล้วก็ถ้าผ่าออกมาแล้วอ่ะจะเหมือนแบบว่าสาเกอ่ะเหมือนลูกสาเกมาขวิดมาสาเกอะไรอย่างนี้นะฮะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะมาเที่ยวกันได้อ้อมอกอ้อมใจคืออะไรแล้วก็ถ้าอยากเห็นดอกนะคะก็มาประมาณเดือนพฤษภาค่ะดอกก็จะหน้าตาคล้ายๆดอกบัวที่แบบบานแล้วสวยมากแล้วตรงกลางก็จะเป็นเกสรนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ตุ๊ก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  ทุกคนเชียขอ tie-in รีวิวสิ่งนี้ซื้อเองฮะ Maybelline สี 115 Peppy อันนี้ดีมากเลยนะเนี่ยเวลาทาแล้วมันเป็นสีธรรมชาติแต่ว่าแพ็กเกจมันสีโหดนิดนึงแต่ว่าสีเนี้ยเป็นสีที่แบบเวลาทาแล้วทุกคนชมนะก็สามารถหาตามกันได้เป็นสีแดงธรรมชาติที่ทำให้หน้าไม่ป่วยแต่ว่าแบบไม่เยอะเกินไปนะจ๊ะ ฮัลโหล ชยามาถึงที่ King Kong Cafe เขาค้อแล้วนะคะขึ้นมาบนเขาก็คือตรงนี้ข้างหลังที่เห็นหมุนๆก็จะเป็นวิวกังหันลมด้วยเดี๋ยวตอนนี้จะเข้าไปดูนะว่าข้างในมีอะไรบ้างก็คือค่าตั๋วเข้า60 บาทเตรียมเงินแล้วไปลุยค่ะ ได้ตั๋วมาแล้วทุกคน ก็คือ <coughs> ในพื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่เล็กๆนะคะ น่าจะเหมาะกับเด็กๆที่แบบพ่อแม่พาลูกมาเที่ยวเล่นถ่ายรูปกับตุ๊กตุ่นตุ๊กตานะ ถามว่าถ้าสะดวกมาก็มาได้ เพราะว่ามันมีมุมแบบวิวกังหันลมแบบสวยงาม แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเล็กๆก็ไม่เป็นไร แต่ก็น่ารักดีค่ะ มากันได้ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมีปั้นๆหุ่นนะคะ มีเทเลทับบี้ มีการ์ตูน มีซูเปอร์ฮีโร่นิดๆหน่อยๆ ก็เหมาะกับครอบครัวที่จะพาลูกๆมาถ่ายรูปเล่นนะ มันก็ไม่ได้แบบว้าวมาก แต่ก็สนุกดี ตลกดีค่ะ มาถ่ายรูปกันเด้อ อุ้ยว้าย อุ๊ย ดัน ดัน สนุกคนเดียวอ่ะ เพื่อนไม่เข้ามาด้วย โอเค ชายาย้ายที่มาอยู่ที่สวนดอกไม้และไร่ชา GB แล้วนะคะตะดึง เป็นที่ที่ popular ของเขาค้อเลยจากที่เมื่อกี้มานิดนึงนะ ก็เสียค่าจอดรถ 30 บาทต่อ1คัน แล้วก็ค่าเข้าอีกคนละ 20 บาทหอบ ประเด็นคือเป็นทางเขา แต่ว่า PM แบบร้ายแรงมาก ตอนนี้ก็คือขี้มูกไหล แต่งงานกันนะจ๊ะ ถึงไร่แล้ว หลังจากจ่ายเงินค่าเข้านะคะ มีร่มให้ยืมฟรีด้วย ไป let's go ขณะนี้กำลังจะเดินไปตรงชานะจ๊ะ Let's go มันคือไร่ชาเขาบอกว่ามันมีไร่ชาด้วยแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหน ทุกคนต้องรอฉัน โอ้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  เหมือนม่อนแจ่มเลยแฮะ เคยไปม่อนแจ่มอ่ะแล้วก็แบบช็อกขึ้นไปเป็น4ฤดู ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน แล้วก็หมอกลง ลงมาไมเกรนสลบไปครึ่งวัน พูดคนเดียวพูด นี่ทุกคนตอนนี้อยู่เป็นแบบมุมไร่ชาแล้วนะคะ ก็สามารถมากันได้ มีหลากหลายวิว แต่ว่าเรามาตอนแบบบ่ายๆ มันก็เลยแดดโหดมากนิดนึง โชคดีที่คุณเขาให้ร่มมานะคะ จบที่วิวตรงนี้นะ ให้ทุกคนดูภาพกว้างๆก็พอ ใครเพิ่งเปิดมาเจอ Chaya's Weekend อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนะคะ ตอนนี้เราย้ายมาที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วนะคะ ก็กำลังซ่อมบำรุงอยู่มาในช่วงเวลาที่ไม่ดีเลย แล้วก็หนึ่งอย่างสำหรับนักท่องเที่ยวก็คือมีที่จอดรถให้นะคะ ซึ่งฟรีย้ำเน้นว่าที่จอดรถของวัดฟรี แต่หน้าวัดอย่างเรานั้นที่ไม่รู้เรื่องราวสิ่งใด ก็จ่ายเงินค่าที่จอดรถให้กับที่เอกชนไป 30 บาทนะ ซึ่งแบบว่ารู้สึกโง่เขลามาก ก็ถ้าใครยังไม่เคยมาก็ขอให้รับรู้นะจ๊ะว่าที่จอดรถมีให้นะคะ ไปเดินแล้วนะ สวยมากทุกคน ทุกคนสวยมากอ่ะพระสวยจริงแบบไม่หลอกลวง ว้าว Amazing บริเวณลานวัดตรงนี้นะคะ ห้ามใส่รองเท้าขึ้นมาก็ต้องฝากรองเท้าไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็เขาจะมีขายถุงเท้าด้วย คือถ้าใครมาตอนกลางวันที่ร้อนมากพื้นก็จะร้อนมากเขาก็จะมีขายถุงเท้านะ แต่ถ้าใครมีถุงเท้าอยู่แล้วก็โอเค คือเขาไม่ได้บังคับให้ซื้อ แต่เป็นแค่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทนไม่ไหวก็สามารถซื้อถุงเท้าได้นะจ๊ะ แล้วก็เข้าวัดก็แต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ มิดชิดเรียบร้อยใดๆเนาะ ขณะนี้ก็ถึงแล้ว วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วสวยมาก ทุกคนวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วสวยมากมากอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาของตัวเองนะคะก็วันนี้แช่เองก็ขออนุญาตออกจากตรงนี้ไปก่อนนะเพราะว่าแบบถ่ายในกล้องอะแล้วมันไม่สวยเท่ากับว่าเราได้มาเองแล้วก็จะเป็นการพรีวิวเนาะโดยเฉพาะแบบในอุโบสถที่มีพระอยู่อลังการมากขอให้ทุกคนได้มาค่ะสวยจริงๆ ฮัลโหลทุกคนขณะนี้อยู่ที่ร้านพิซซ่า Uncle Tom Pizza เลยวัดขึ้นมานิดนึงนะฮะเป็นแบบพิซซ่า <laughs> เป็นพิซซ่าเตาถ่าน แต่ว่าตอนแรกที่สั่งสิ่งนี้ก็คือสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งหิวมากอ่ะเพราะว่าเหมือนที่ทุกคนเห็นนะก๋วยเตี๋ยวตอนกลางวันของเราอ่ะมันไม่ได้เลยอ่ะมันก็คือกินไม่ได้ก็เลยมาเป็นอันนี้เนาะใจมากเลยกินดีกว่า ชิมแล้วนะ test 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 จานที่สองมาแล้วทุกคนจานที่สองมาแล้วจานที่สองเป็นพิซซ่านะคะ เป็นแบ่งครึ่งกันแล้วว่า Hawaiian แล้วก็ four cheese ฮ่าฮ่า เริ่มกินแล้วนะ แต่ว่าทุกคนอากาศไม่ดีเลยอ่ะ PM ที่นี่แบบน้ำมูกไหลทั้งวันเลยอ่ะขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ฮัลโหล ตอนนี้มาโฉบอยู่ที่ลพบุรีนะคะ ทางกลับเข้ากรุงเทพ ตอนนี้อยู่ที่พระปรางสามยอดทุกคนมาดูลิง ตอนเข้ามา ก็จะมี ขายตั๋วนะคะ ต่างชาติ 50 คนไทย 10 บาท แล้วเขาก็จะให้อาวุธเป็นสิ่งนี้มา เอามาให้ไล่น้องนะ ไม่ได้ให้ตีน้อง เพราะว่าน้องแบบว่าชอบซน เขาเรียกว่าชอบซนมากกว่า สำหรับคนที่จิตใจไม่แข็งพอก็ไม่ต้องกระโดดลงมาก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นน้องแบบหยุมหัวผู้หญิงคนหนึ่งก็แอบกลัวอยู่เหมือนกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูวิวพระปรางสามยอดกันนะคะ ตอนนี้เดินเข้ามาในโถงแล้วนะคะ ในโถงจะต้องเปิดประตูเข้ามาด้วยตัวเอง แต่ว่าภายในโถงนี้จะไม่มีลิงนะคะ ก็คือใครเข้ามาแล้วก็ต้องเปิดและปิด อันนี้เป็นส่วนภายในของพระปรางสามยอดนะคะ ตื่นเต้นอยู่ นี่ ทุกๆด้านของพระปราง เขาก็จะทำเป็นประตูบานเหล็กปิดเอาไว้หมดเลย เพื่อกันลิงทำให้ก่อการเสียหายเนาะจริงๆแต่ก่อนก็ไม่มีแหละ แต่ว่าเหมือนที่ทุกคนรู้ว่าลพบุรีโดนลิงรุมมาหลายปี เขาก็เลยจะต้องทำกั้นเอาไว้นะคะ CHAYA's Weekend หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปในวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้มีแรงในการทำคลิปต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย